สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ AnubizDs อีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราว Gadget ดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกัน ในวันนี้วันนี้นะคะ ใครที่อยากเอาภาพวิดีโอนะคะจาก Nintendo Switch เข้าสู่ OBS นะคะ ไม่ว่าจะเอาไป Live Stream YouTube TikTok นะคะ หรืออื่นๆนะคะนำเข้าภาพมายังไง แล้วก็เสียงด้วยนะ ไปดูกันค่ะ อุปกรณ์สิ่งแรกที่ต้องใช้เลยนะคะ ก็คือตัว Video Capture Card นะคะ หน้าตาน้องประมาณนี้เลย นี่ iDigital นะส่งเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ โดยขั้นตอนแรกเราต้องมี Nintendo Switch นะคะ ตัว dock หรือตัวสายนะคะ ที่เป็น HDMI ต่อเข้ากับตัวนี้เข้าไปเลย เข้าไปยังคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ มาว่าด้วยเรื่องที่ สอง โปรแกรม OBS กันค่ะ โปรแกรม OBS นะคะของเราจะต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราปิด Nintendo ไปก่อน ปึ้ง โอเค ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเอาเสียงเข้านะ เสียงที่เรากำลังพูดกับคุณผู้ชมอยู่นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ สอง ตัว Osmo ก็คือกล้องนี่ ก็จะได้เห็นหน้าตาน่ารักสำหรับใครที่อยากไลฟ์แบบมีภาพตัวเองด้วยนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ปิดไป อ่า อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อันที่ สอง ก็คือ อันนี้ตัว Capture หน้าจอนะคะ ผู้ชมอาจจะไม่ต้องใช้ปิด อ่า แล้วก็ตัวที่ สาม Nintendo อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็คือนำเข้าจากการใช้ตัว Digital Capture Card นะคะ ชื่อ ซี หนึ่ง สอง ยู เอส บี สาม เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมให้ดูนะคะว่าภาพมันกระตุกไหมช้าไหมยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะเล่นเกม เอ่อ Harvest Moon ไหมน่ารักน่ารักสดใสนะคะ ไปเล่น Harvest Moon กัน เอ้ากดผิด <laughs> นี่ เป็นไง น่ารักไหม ใครเคยเล่นบ้าง คอมเมนต์หน่อยลูก เก็บมะเขือเทศ น่ารักอ่ะ มา เดี๋ยวโยนให้นางฟ้าก่อนนะ Throw นี่ เรียบร้อย Lovely อ่า และนี่ก็คือการนำภาพจาก Nintendo เข้าสู่จอคอมพิวเตอร์นะคะคุณผู้ชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน บาย